ไกอาเพื่อสุขภาพ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโรคเก๊าท์ที่เราควรรู้
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ของพวกเรานะคะขอให้ความรู้นี้มีประโยชน์กับทุกคนนะคะ
โรคเก๊าท์เป็นโรคที่มีกรดยูริกในเลือดสูงนะคะ ซึ่งกรดยูริกเนี้ยมันจะเกิดจากการสลายของสารเคมีในร่างกายนะคะ กรดยูริกจะตกผลึกอยู่บริเวณข้อทำให้เกิดการอักเสบค่ะ ซึ่งระยะแรกๆจะมีอาการปวดบวมแดงร้อน โดยเฉพาะที่นิ้วหัวแม่เท้านะคะ สามารถเกิดได้ตามข้อต่อต่างๆ เช่น ข้อเท้า ข้อศอก หัวเข่า และข้อมือ จะมีอาการเจ็บมากเมื่อสัมผัส หรือเคลื่อนไหวลำบาก โดยเฉพาะเจ็บมากในช่วงเวลากลางคืนนะคะ จะมีคำถามที่ยอดฮิตมากเลยค่ะว่าโรคเก๊าท์เนี่ยกินไก่ได้ไหม โรคเก๊าท์เนี่ยสามารถกินไก่ได้นะคะ แต่ว่าให้เลือกทานเฉพาะในส่วนของอกไก่ เพราะจัดเป็นอาหารที่มีสารพิวรีนน้อย พิวรีนก็คือว่าสารเคมีที่ทำให้เกิดเกาต์นะคะ สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงคือพวกข้อน่องปีกเครื่องในไก่ จะมีสารพิวรีนสูงกว่าส่วนอื่นๆนะคะ และยังมีอาหารหลายชนิดที่มีพิวรีนสูงก็คือเช่นเบียร์แล้วก็แอลกอฮอล์ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราควรหลีกเลี่ยง
สมุนไพรสำหรับรักษาโรคเก๊าท์ลดยูริกนะคะ ส่วนประกอบคือมีใบรางจืด ห้า ใบ ใบเตยหอม ห้า ใบ วิธีทำคือนำสมุนไพรทั้งหมดต้มน้ำ สอง ลิตร จนเดือดใช้ไฟเคี่ยว สิบถึงสิบห้า นาที วิธีรับประทานคือครั้งละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนใช้สมุนไพรควรศึกษาวิธีและปริมาณการใช้ด้วยนะคะ จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย และไม่ควรใช้สมุนไพรติดต่อกันนานเกินไปนะคะ ถ้าอาการดีขึ้นเราก็ควรหยุดเกิดใช้ติดต่อกันเกิน สามถึงห้า วันอาการยังไม่ดีขึ้น เราควรปรึกษาแพทย์แผนไทยกันนะคะ
ไกอาเพื่อสุขภาพ